สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็ได้มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ห้าครั้งที่สามสิบสองเรื่องมลฺลกาเทวี หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหน้าหนึ่งร้อยเก้าสัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอารัพภะทรงปารภเทวิงซึ่งพระเทวีมัลลิกังพระนามว่ามัลลิกากเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าชีรันติเว ราชรถาสุจิตตาอิติดังนี้เป็นต้นกิระได้ยินว่าเอกทิวสังในวันหนึ่งสาโยกเทวีอันว่าพระเทวีนั้นปวิฏฐาเสด็จเข้าไปแล้วนหานะโกฏกังสู่ซุ้มเป็นที่ทรงสนานโทวิตวาทรงล้างแล้วมุขังซึ่งพระพักโอนตะสรีรามีพระสรีระอันน้อมลงแล้ว อารภิทรงเริ่มแล้วโทวิตุงเพื่ออันทรงล้างชังคาซึ่งพระชงทั้งหลายจะก็วัลภะสุนโข อันว่าสุนัขตัวโปรดเอโกตัวหนึ่งปวิตโถเข้าไปแล้วสัตทิงกับตายะโยกเทวิยา ด้วยพระเทวีนั้นเอวะนั่นเทียวอัตถิมีอยู่โส โยกสุนโข อันว่าสุนัขนั้นทิสวาเห็นแล้วตังโยกเทวิงซึ่งพระเทวีนั้น โอนตัง ผู้ทรงน้อมลงแล้วตะถาอย่างนั้นอารภิเริ่มแล้วกาตุงเพื่ออันกระทำอสัตธรรมสันทวังซึ่งความเชยชิดโดยอสัตธรรมสาโยกเทวีอันว่าพระเทวีนั้น สาธิยันตีทรงยินดีอยู่ผัสสังซึ่งผัสสะตัสสะโยกสุนัขสะของสุนัขนั้นอัฏฐาสิได้ประทับยืนแล้วราชาอันว่าพระราชาโอโลเกนโตทรงแลดูอยู่วาตะปาเนนะโดยพระแกล อุปริปาสาเท ในเบื้องบนแห่งปราสาททิสวาทรงเห็นแล้วตังโยกิริยังซึ่งกิริยานั้นอาหะตรัสแล้วว่าวสลิแน่หญิงถอยตะวังขึ้นมาอันว่าเจ้านัสสะจงชิบหายตะวังโยกขึ้นมาอันว่าเจ้าอากาสิเอวรูปมะกาสิตัดบทเป็นเอวรูปังบวกอากาสิอากาสิได้กระทำแล้วกัมมังโยกขึ้นมาซึ่งกรรมเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปกัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้อาคตะกาเลให้แปลเข้าครึ่งศัพท์ก่อนครับกาเล ในการตัสสาเทวิยาโยกขึ้นมาแห่งพระเทวีนั้นอาคตะเสด็จมาแล้วตะโตโยกฐานโตจากที่นั้นเทวีโยกขึ้นมาอันว่าพระเทวีอาหะขึ้นมาคุมภาคทูลแล้วว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพกิงโยกกัมมังอันว่ากรรมอะไร ไม่ยาอันหม่อมฉันกะตังกระทำแล้วอิติดังนี้ราชาขึ้นมาอันว่าพระราชาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่าสันทโวอันว่าความเชยชิดสัตทิงกับสุนเขนะด้วยสุนัขตยาโยกขึ้นมาอันเจ้ากระตังโยกขึ้นมาเช่นกันกระทำแล้วอิติดังนี้เทวีโยกขึ้นมาอันว่าพระเทวีอาหะขึ้นมาคุมภาคกราบทูลแล้วว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพเอตังโยกกัมมังอันว่ากรรมนั่นนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ นัตเถตังตรงนี้นะครับตัดบทเป็นนัตถิบวกเอตัง ราชาขึ้นมาอันว่าพระราชา อาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่าตังกัมมังโยกขึ้นมาอันว่ากรรมนั้นไม่ยาอันเราทิฏฐังเห็นแล้วสามังเองนาหังตัดบทเป็นณบวกอหังอหังอันว่าเราณสัทหิตสามิจักไม่เชื่อตะวะต่อเจ้าวสลิแน่หญิงถอยตะวังขึ้นมาอันว่าเจ้านัสสะจงชิบหายอิติดังนี้เทวีโยกขึ้นมาอันว่าพระเทวีอาหะขึ้นมาคุมภาคกราบทูลแล้วว่ามหาราชะข้าแต่มหาราชเจ้าปุคโลโยกขึ้นมา อันว่าบุคคล โยโกจิคนใดคนหนึ่งปวิโถ เข้าไปแล้วอิมังโกฏกังสู่ซุ้มนี้เอโกวะผู้เดียวเทียวปัญญายติย่อมปรากฏทวิทาโดยส่วนสองปุคลสะโยกขึ้นมาแก่บุคคลโอโลเกนตัสสะผู้แลดูอยู่อิมินาวาตะปาเนนะโดยหน้าต่างอิติดังนี้ราชาขึ้นมาอันว่าพระราชาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่าปาเปแน่หญิงผู้ลามกตวังขึ้นมาอันว่าเจ้ากเถสิกล่าวแล้วอภูตังซึ่งคำอันไม่มีแล้วอิติดังนี้เทวีขึ้นมาอันว่าพระเทวีอาหะขึ้นมาคุมภาคกราบทูลแล้วว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพสเจ ถ้าว่าตวังขึ้นมาอันว่าพระองค์ณสัทธหสิจะไม่ทรงเชื่อเม ต่อหม่อมฉันไซตวังขึ้นมาอันว่าพระองค์ปวิสะขอจงเสด็จเข้าไปเอตังโกฏกังสู่สุมนั่นอาหันตังตัดบทเป็นอหังบวกตังอหังอันว่าหม่อมฉันโอโลเกสามิจักแลดูตังซึ่งพระองค์อิมินาวาตะปาเนนะโดยหน้าต่างนี้อิติดังนี้ราชาอันว่าพระราชามันทธาตุโก มีทาสแห่งบุคคลผู้เขลาสัตหิตวาทรงเชื่อแล้ววจนังซึ่งคำตัสสาโยกเทวิยาของพระเทวีนั้นปาวิสิได้เสด็จเข้าไปแล้วโกฏกังสู่ซุ้มเทวีอันว่าพระเทวีสาปิแม้นั้นโข แล ทัตตวาประทับยืนแล้ววาตะปาเนที่พระแกลโอโลเกนตีทรงแลดูอยู่อาหะกราบทูลแล้วว่ามหาราชะข้าแต่มหาราชอันทภาละผู้เขลาเพียงดังคนบอดตวังขึ้นมาอันว่าพระองค์กโรสิย่อมทรงกระทำสันทวังซึ่งความเชยชิดสัตทิงกับอชิกายะด้วยนางแพะเอตังนั่นกิงนามะชื่ออะไรอิติดังนี้กินนาเมตังตรงนี้นะครับตัดบทเป็นกิงบวกนามะบวกเอตังวจเนโยกขึ้นมาครั้นเมื่อพระดำรัสว่าพัทเท แน่นางผู้เจริญ นาหังตัดบทเป็นนะบวกอหัง อหัง อันว่าเรากโรมิย่อมกระทำกัมมังโยกขึ้นมา ซึ่งกรรม เอวรูปัง มีอย่างนี้เป็นรูป ณหาไม่ได้ อิติ ดังนี้ รัญญาโยกขึ้นมา อันพระราชา วุตเตปิ แม้ตรัสแล้ว อาหะกราบทูลแล้วว่า ตังกัมมังโยกขึ้นมา อันว่ากรรมนั้น มยาปิ แม้อันหม่อมฉัน ทิฏฐัง เห็นแล้ว สามัง เองอหัง อันว่าหม่อมฉัน ณสัทธหิตสามิ จักไม่เชื่อ ตวะ ต่อพระองค์ อิติ ดังนี้ ราชา อันว่าพระราชา สุตวา ทรงสดับแล้ว ตัง โยกวจนัง ซึ่งคำนั้น สัทธหิ ทรงเชื่อแล้ว ว่า ปุคโล โยกขึ้นมา อันว่าบุคคล ปวิตโถ เข้าไปแล้ว อิมังโกฏกัง สู่สุมนี้ เอโกวะ ผู้เดียวเทียว ปัญญายติ ย่อมปรากฏ ทวิทา โดยส่วนสอง มัลลิกา อันว่าพระนางมัลลิกา จินเตสิ ทรงดำริแล้วว่า อายังราชา อันว่าพระราชานี้ มยา อันเรา วันจิโต ลวงแล้ว ลวงได้แล้วอันทภารตายะให้แปลตายะก่อนครับ เพราะความที่อัตโนโยกขึ้นมา แห่งพระองค์ อันทภารตายะ เป็นผู้เขลาเพียงดังคนบอด ปาปัง อันว่าบาปเม อันเรากระตัง กระทำแล้ว อายันจะตัดบทเป็นอายังบวกจะ อายัง โยกราชา อันว่าพระราชานี้ จะก็อายังโยกราชา อันว่าพระราชานี้ เม อันเรา อัปภาจิกขิโต ลวงแล้ว อภูเตนะ ด้วยคำมันไม่มีแล้ว ด้วย อายัง โยกราชา อันว่าพระราชานี้ เม อันเรา อัปภาจิกขิโต ลวงแล้ว อภูเตนะ ด้วยคำมันไม่มีแล้ว จะด้วย สัทธาปิ แม้นว่าพระศาสดา ชานิสติ จักทรงทราบ อิทัง กัมมัง ซึ่งกรรมนี้ เม ของเรา ด้วย อัคคสาวกาปิ แม้นว่าอัครสาวกทั้งหลาย ทเว สอง มหาสาวกาปิ แม้นว่าพระมหาสาวกทั้งหลาย อสีติ แปดสิบ ชานิสสันติ จักทราบ อโหวตะ โอหนอ กัมมัง อันว่ากรรม ภาริยัง อันหนัก เม อันเรากตังกระทำแล้วอิติดังนี้กิระได้ยินว่าอายังโยกเทวีอันว่าพระเทวีนี้สหายิกาเป็นพระสหายอสทิสทาเน ในอสทิสทาน รัญโย ของพระราชาอโหสิได้เป็นแล้วจะก็กตะปริจจาโคให้แปล ปริจจาโคก่อนครับปริจจาโค อันว่าการบริจาครัญญาโยกขึ้นมาอันพระราชากตะทรงกระทำแล้วเอกทิวสังในวันหนึ่งจุตทสะโกติอัคคณโก เป็นไทยธรรมถึงค่าซึ่งโกฏสิบสี่ธนสะแห่งทรัพย์อโหสิได้มีแล้วตัทธะโยกอสทิสทาเนในอสทิสทานนั้นปณะก็วัตถุนี้โยกขึ้นมาอันว่าวัตถุทั้งหลายจัตตาริสี่อิมานิเหล่านี้คือเสตัดฉัตตังอันว่าเสวตฉัตรนิสีธนะปัลลังโก อันว่าบัลลังก์เป็นที่ประทับนั่งอาธารโก อันว่าเชิงเป็นที่รองปาทะปีถังอันว่าตังเป็นที่รองซึ่งเท้าอนัคคานิเป็นของหาค่าไม่ได้เอวะนั่นเทียวอเหสุงได้มีแล้วตถาคตัสสะเพื่อพระตถาคตเจ้าสาโยกเทวีอันว่าพระเทวีนั้นอนันุสริตวาไม่ทรงตามระลึกถึงแล้วมหาปริจจาคังซึ่งการบริจาคใหญ่เอวรูปัง มีอย่างนี้เป็นรูปมรณกาเล ในการเป็นที่ตายอนุสรันตีทรงตามระลึกถึงอยู่ตังปาปกรรมังซึ่งกรรมมันลามกนั้นเอวะนั่นเทียวกัตตวาทรงกระทำแล้วกาลังซึ่งกาละนิพพติทรงบังเกิดแล้วอเวจิมหิในนรกชื่อว่าอเวจีปณะก็สาโยกมัลลิกาอันว่าพระนางมัลลิกานั้นปิยาเป็นผู้เป็นที่รักอติวิยะเกินเปรียบรัญโยของพระราชาอโหสิได้เป็นแล้วโส โยกราชาอันว่าพระราชานั้นพลวะโสกาภิภูโต ผู้อันความโศกมีกำลังครอบงำแล้วปุคลังโยกขึ้นมายังบุคคล กาเรตวาให้ทรงกระทำแล้วสรีระกิจจังซึ่งกิจด้วยพระสรีระตัสสาโยกเทวิยาของพระเทวีนั้นจินเตตวาทรงดำริแล้วว่าอหังขึ้นมา อันว่าเราปุจฉิตสามิจักทูลถามฐานังซึ่งที่ตัสสาโยกเทวิยาแห่งพระเทวีนั้นนิพพตัดบังเกิดแล้วอิติดังนี้อะคมาสิได้เสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาโส โยกราชาอันว่าพระราชานั้นณสรติย่อมไม่ทรงระลึกถึงการนังซึ่งเหตุอัตโนโยกขึ้นมาแห่งพระองค์อาคตะเสด็จมาแล้วยะถาโดยประการใดสัทธาอันว่าพระศาสดาอากาสิได้ทรงกระทำแล้วตะถาโดยประการนั้นโส โยกราชาอันว่าพระราชานั้นสุตวาทรงสดับแล้วธรรมกถังซึ่งธรรมกถาสารานียังอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงสันติเก ในสำนักสัตถุของพระศาสดาปมุสสิทรงลืมทั่วแล้วสริตวาทรงระลึกถึงได้แล้วกาเลศัพท์นี้ให้แปลเข้าครึ่งศัพท์ก่อนครับในการอัตโนโยกขึ้นมาแห่งพระองค์ปวิทะเสด็จเข้าไปแล้วเคหังสู่วังวัตวาโยกขึ้นมาเปิดเล็กในตรัสแล้วว่าพระเน แน่พนายอหังอหังอันว่าเราจินเตตวาโยกขึ้นมาคิดแล้วว่าอหังขึ้นมาอันว่าเราปุจฉิตสามิจักทูลถามนิปตัตฐานางให้แปลเข้าฐานางก่อนนะครับซึ่งที่มัลลิกายะแห่งนางมัลลิกานิพตัตฐานังบังเกิดแล้วอิติดังนี้คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาปมุตโถ เป็นผู้ลืมทั่วแล้วอัมหิโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอหังขึ้นมาอันว่าเราปุจฉิตสามิจักทูลถามปุณะอีกสเว ในวันพรุ่งอิติดังนี้อะคมาสิได้เสด็จไปแล้วปุณทิวเสปิแม้ในวันรุ่งขึ้นจบการแปลธรรมบทภาคที่ห้าครั้งที่สามสิบสองแต่เพียงเท่านี้ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดหนังสือทบทวนดูอีกรอบหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งๆขึ้นไปขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่านจงประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลีจงทุกท่านเทอญ